ชื่อนายนฤทธิ์จอมคำสิงห์ และ
สวัสดีครับผมนายธนภัทรตาแดงครับ
เรียนอยู่ชั้นปีที่ 4/1 คณะศึกษาศาสตร์ วันนี้พวกผมเรียนวิชา วาทการของอาจารย์ดวงกมลสวนทอง แล้วอาจารย์ดวงกมลให้พวกผมฝึกสัมภาษณ์ พวกผมจึงมาสัมภาษณ์ พี่ฮุเซนซิตูมปูน ที่ได้รับบรรจุเข้า ข้าราชการครูครับ
ตอนมัธยมปลายพี่จบมาจากโรงเรียนที่ไหนครับ
ตอนมัธยมปลายพี่จบจากชนแดนวิทยาคมครับอำเภอชนแดน ครับผม
แล้วตอนที่พี่อยู่ม.6 พี่ได้สอบเข้ามหาลัยยังไง
พี่ได้โควต้าครับพี่ได้โควต้านักกีฬาแล้วก็โควต้าเรียนดีนะครับของ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ที่จังหวัดเชียงใหม่พี่ก็ได้ไปศึกษาที่เชียงใหม่ก่อนครับผม
พี่มีบุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจในการเรียนพละศึกษาไหมครับ
บุคคลที่เป็นแรงบันดาลใจเลยจริงๆแล้วจะเป็นคุณพ่อ เพราะคุณพ่อชอบกีฬาแล้วคุณพ่อเป็นโค้ชกีฬาด้วยครับผม
แล้วพี่ใช้วิธีการเข้าสอบที่เข้าสอบมหาลัยยังไงครับ
วิธีการเข้าสอบสอบเข้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สอบเข้าอย่างที่พี่บอก พี่ไปเรียนที่แม่โจ้นะครับโดยการ ได้โควต้านะครับจบแม่โจ้มาพี่ได้ทำงาน แล้วพี่ได้มีโอกาสศึกษาต่อที่ราชภัฏชัยภูมิก่อนนะครับ แต่ด้วยความแปรผันในหลายๆด้าน พี่กลับมาอยู่ที่บ้านพี่จึงได้ไปศึกษาที่พละศึกษาโดยเข้าโควต้านักกีฬา ครับ
ตอนนั้นพี่รู้ว่าพี่สอบติดที่ไหนบ้างรู้สึกยังไงครับ
สอบติดนี่คือสอบเข้าติด
สอบติดวิทยาลัยพละครับ พี่รู้สึก
ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าบุคลากรในพละศึกษาก็ เป็นครูบาอาจารย์ของเราตั้งแต่สมัยมัธยมที่เราเคยได้ไปเล่นตะกร้อด้วยเราเคยไปแข่งขันให้กับท่านด้วยนะครับอย่างเช่นอาจารย์ธนูเพียงแก่นแท้นะครับก็เป็นโค้ชของพี่มาตั้งแต่พี่อยู่ม.4 ครับก็รู้สึกยินดี
พี่ชอบเล่นกีฬาไหมครับ
ชอบครับชอบ
แล้วพี่เล่นกีฬาอะไรบ้าง
ในตอนสมัยที่พี่อยู่มัธยมพี่บอกเนาะพี่เข้ามาด้วยนักกีฬาโควต้านักกีฬาของเซปักตะกร้อนะครับแต่อย่างที่บอกว่าคุณพ่อทำทีมอยู่ที่บ้านนะครับก็ได้ทำทีมแบบ เป็นชมรมตะกร้อลอดห่วงของจังหวัดเพชรบูรณ์ด้วยแล้วเป็นตัวแทนได้ไปแข่งขันด้วย เพราะฉะนั้นพี่เข้าไปในพละพี่ก็อยู่ในนามนักกีฬาของตะกร้อลอดห่วงของพละเหมือนกัน
พี่มีผลงานที่พี่ชอบภาคภูมิใจไหมครับ
ผลงานที่ภาคภูมิใจ สำหรับตัวเองนะครับ ก็จะเป็น ได้รับตำแหน่งที่3นะครับ ได้รับอันดับ3ของ กีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ที่เพชรบุรี ซึ่งอาจารย์ธนูเป็นคนคุมทีมไปเองนะครับ แล้วก็ที่ภูมิใจที่สุดก็คือของพละศึกษา เราได้แชมป์กีฬาพละศึกษา นะครับ หลายปีมากนะครับ ก็จากตะกร้อลอดห่วง ที่ดีใจที่สุดก็คือที่เชียงใหม่ เพราะเป็นปีแรกที่พี่เข้ามาที่ตลาด
แล้วก็ตอนที่พี่เข้ามาเรียนวิทยาลัยพละวันแรกก้าวแรกรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีนะ แต่รู้สึกแก่ไปหน่อย เพราะพี่เข้าไปตอนที่พี่อายุ มากกว่าคนอื่นเขา เขาเข้ามากันอายุเท่าไหร่18 19แต่พี่หลุดไป26แล้ว
ครับ
มันก็มีทั้งตื่นเต้นแล้วก็ เขินๆเนาะ
แล้วพี่รู้สึกว่าสิ่งแวดล้อมครูบาอาจารย์เพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยเป็นไงบ้างครับ
สิ่งแวดล้อมทั่วไปถือว่าดีอุปกรณ์ครบดีนะครับ มีอุปกรณ์กีฬามีสถานที่ที่พร้อม เพื่อนนี่ถือว่าน่ารักเลย ต้อนรับกันเป็นอย่างดีทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนที่มาเรียนด้วยกันให้ความร่วมมือแล้วก็ ดูแลกันเป็นอย่างดี
พี่ได้เป็นนักกีฬาของสถาบันของเราไหมครับ
ใช่ครับพี่เป็นนักกีฬาตะกร้อลอดห่วงครับผม
พี่แบ่งเวลาระหว่างทำเล่นกีฬากับทำการบ้านอย่างไรบ้างครับ
เล่นกีฬากับทำการบ้าน เรารู้อยู่แล้วเนาะว่าพละศึกษา ตอนซ้อมก็ซ้อมหนักแล้วก็จริงจังใช่ไหมครับมีทั้งซ้อมเช้า ซ้อมเย็น เวลาหลังจากซ้อมนะครับ ประมาณสัก3 ทุ่ม เราจะไม่ไปดูทีวีเราจะไม่ไปเล่นเราจะไม่ไปเที่ยวหรือจะอะไร เราจะมานั่งทำงานก่อนนะครับทำงานอ่านหนังสือให้มันเสร็จให้มันจบ ค่อยออกไปให้มันไม่สายเนาะโอเค
พี่มีวิธีการ เรียนแบบไหนให้เกรดดีๆไหมครับ
วิธีการเรียนเหรอ พี่เป็นคนที่ตั้งใจฟัง นะครับคนที่ตั้งใจฟังฟังแล้วจะไม่คุยเล่นไม่คุยกับเพื่อนแบบคนข้างกันอย่างเงี้ย ถ้าใครคุยกับพี่นี่พี่โกรธเลยนะ แต่จะตั้งใจฟังในเวลาเรียนถ้าไม่เข้าใจตรงไหนให้ถามเดี๋ยวนั้น ถ้าไม่ถามเดี๋ยวนั้นเรากลับมาอ่านเองหรือ เรามาดูเองเนี่ยบางทีแหละ เราอาจจะเข้าใจผิดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นให้ผู้รู้หรืออาจารย์เป็นคนบอกเราดีกว่า ก็เลยเราพี่เป็นคนตั้งใจเรียนประมาณนี้
พี่เรียนจบแล้วพี่ได้ทำงานเลยหรือเปล่าครับ
จบแล้วพี่ได้ทำงานเลยไหม ก็ทำงานเลยนะก็เป็นครูของเอกชนก่อน เพราะว่าตอนนั้นมันเลื่อนสอบบรรจุแล้วก็พอสอบแล้วเนี่ยมันก็เลื่อนประกาศผลด้วยพี่ก็ได้ทำงานเป็นครูของโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง หนึ่งเทอมครับหนึ่งเทอมใช่
แล้วพี่แบ่งเวลายังไงระหว่างเวลาทำงานกับเวลาอ่านหนังสือสอบบรรจุครูครับ
อ๋อ มันเหมือนกับเวลาที่เราทำงาน เหมือนเราได้ติวไปในตัว เพราะว่าเราได้เป็นครู เหมือนกับที่เราจะไปสอบใช่ไหมครับหลักการโครงสร้างต่างๆมันก็คือครูเพียงแค่จากรัฐบาลและเป็นเอกชนมันทำให้เหมือนกับงานของพี่ กลับกลายเป็นได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้อสอบในตัวด้วยนะครับเราก็มีอ่านเพิ่มเติมติวข้อสอบแบบ ลองหาจากอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างนะครับเอามาดูเป็นตัวอย่างแนวทางแล้วก็คิดไปกับมันครับ
พี่ได้ไปติวหนังสือเพิ่มเติมที่ไหนไหมครับ
ติวไม่ได้ติวครับติวด้วยตัวเองครับ
แล้วพี่สมัครสอบบรรจุครูยังไงครับ
สมัครสอบบรรจุครูต้องขอบคุณ อาจารย์ที่ เพิ่งย้ายไปสัก ไม่กี่ปีมา อาจารย์พลอยนะครับที่โทรมาบอกให้พี่ไปสมัคร เพราะว่าตอนนั้นมัวแต่ทำงานแล้วไม่รู้เลยว่า เขาสมัครสอบกันตอนไหนอะไรยังไงนะครับอาจารย์พลอยโทรมาบอกปริ้นใบเกรดมาให้แล้วก็ให้น้องที่สถาบันขับรถเอามาส่ง นะครับพี่ก็เลยได้รู้วันสมัครรู้เวลารู้สถานที่จะไปสอบครับ ก็เลยได้ไปสอบอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก
ครับผมต่อไปนะครับบรรยากาศการสอบลักษณะข้อสอบนะครับ
ลักษณะข้อสอบ
พี่เคยไป สมัครสอบบรรจุ กี่ครั้งนะครับ
ครั้งแรกและครั้งเดียว
ครับที่ไหนบ้างครับพี่
ที่ไหนก็เหมือนที่บอกน้องท่านนี้ไปว่าพี่เคยไปสมัครสอบของ ครูพื้นถิ่นนะครับมันเป็นโควต้าของครูพื้นถิ่นที่รับเฉพาะเกรดเฉลี่ย 3.00 ขึ้น แล้ววิชาภาคบังคับ ต้องได้เกรดเฉลี่ย เป็น B ขึ้นไปนะครับ B ถึง A ถ้าต่ำกว่า B จะไม่มีสิทธิสอบนะครับพี่ก็ได้ไปสมัครสอบที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นสาขาที่สอบ ที่เดียวครับและครั้งเดียว
พี่รู้สึกอย่างไรบ้างครับตอนไปถึงห้องสอบ มีเพื่อนไปไหมครับ
พี่ไปคนเดียวครับ ไปคนเดียวเลยแล้วก็คนสอบเยอะมากตื่นเต้นมากเพราะว่าหน้าห้อง ยังมาติวหนังสือกันอยู่เลยแต่พี่ไปแบบ มีแค่ปากกากับดินสอ ยังลบพี่ก็ไม่มี ถ้าผิดจะทำยังไง พี่เลยเอาเรามั่นใจ ผิดเราไม่ผิดหรอกอะไรประมาณนี้พี่ก็เลยเข้าไปแต่ถามว่าบรรยากาศในห้องสอบ มันตื่นเต้นนะเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าเกรดเฉลี่ย3ขึ้นทุกคนแสดงว่าเขาต้องเก่งกันทุกคน มันก็มีความประมาทนะในระดับหนึ่ง
ในการเข้าห้องสอบระเบียบเขากำหนดให้ผู้สอบแต่งกายอย่างไรครับ
แต่งกายสุภาพ
ครับ
เพราะว่าจังหวะที่เราจบไปแล้วมันเป็นคนทำงานแล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดนักศึกษาเพราะว่า เราทำงานกันหมดแล้วหรือเราจบกันหมดแล้วก็แต่งตัวสุภาพครับ
ลักษณะข้อสอบเป็นยังไงบ้างครับ
ลักษณะข้อสอบจะมีทั้งปรนัยและอัตนัย แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการคิดวิเคราะห์นะครับทั้งคณิตศาสตร์ ทั้ง วิทยาศาสตร์ แล้ววิชาเอกไม่มีสอบนะครับเพราะว่าเป็นครูพื้นถิ่นเขาบอกว่าพวกคุณจบมาในสายของคุณเก่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสอบวิชากลางอย่างเดียวเช่นภาษาไทยวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์อะไรประมาณนี้4วิชานะถ้าจำไม่ผิด
พี่พอจำแนวข้อสอบได้บ้างไหมครับ
จำได้ครับ อย่างภาษาไทย เขาให้เราอ่าน3หน้ากระดาษ แล้วโจทย์บอกว่า ให้เราวิเคราะห์สรุปความให้ได้ภายใน2บรรทัด แล้วภาษาอังกฤษ ให้โจทย์มา2บรรทัด แต่ให้เราเขียนบรรยาย1หน้ากระดาษประมาณนี้ เพราะฉะนั้นในการสอบวิชาภาษาไทยเราก็ต้องมีการคิดวิเคราะห์ที่ดี แต่ภาษาอังกฤษถ้าเราไม่แม่นวิชาภาษาอังกฤษ เราก็ไม่สามารถจะเขียนได้เลยครับผม
ตอนที่สอบเสร็จพี่คิดว่าตัวพี่ทำได้ไหมครับ
พี่คิดว่าพี่ทำได้ 90% เพราะว่าข้อสอบที่ผ่านตามา อย่างที่บอกตอนแรกอย่างที่น้องเตยบอกว่า พี่เรียนมาจบมาจากที่ไหนอะไรยังไง พี่เรียนถึง3สถาบัน พี่ก็เลยได้ประโยชน์จากในหลายที่พี่ได้ภาษาจากที่เชียงใหม่ นะครับพี่ได้วิเคราะห์ความจากชัยภูมิแล้วพี่ได้พละศึกษาจากเพชรบูรณ์ มันเลยทำให้พี่มั่นใจว่าข้อสอบที่ทำมานั้นพี่ทำได้ครับ
ชีวิตหลังที่พี่สอบบรรจุได้ ตอนที่พี่รู้ว่าพี่สอบบรรจุข้าราชการครูได้พี่รู้สึกยังไงครับ
ดีใจนะแต่รู้สึกงงงงเพราะว่าเราไม่ได้ติดตามผล คือไปสอบ ปกติแล้วเขาจะประกาศผลไม่กี่สัปดาห์ แต่อันนั้นพี่ไปสอบแล้ว3 เดือนอ่ะกว่าจะประกาศผลมา3-4 เดือน มันก็ เราก็เลิกสนใจมันไปพักแล้วเราหมดแต่ทำงานด้วย พอดีน้องโทรมาจากเกาหลี ที่เป็นพี่เรานั่นแหละน้องเจโทรมาจากเกาหลีว่าแสดงความยินดีด้วยนะพี่ พี่ก็งงแสดงความยินดีอะไรวะมีอะไรเจยินดีอะไรเนี่ย พี่เป็นครูแล้วไม่มีสอบติดแล้วนะอะไรเงี้ย เฮ้ยพูดเล่นเปล่าอะไรพี่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจจังหวะที่โทรมาก็คืออยู่ทั้งครอบครัว โอ้เลี้ยงฉลองเลยวันนั้น <laughs> ครับ
พี่บอกกับครอบครัวแบบไหนครับหรือว่าเซอร์ไพรส์อย่างไรบ้างครับ
ไม่ได้เซอร์ไพรส์เลยครับเพราะว่าจังหวะที่น้องโทรมาบอกก็อยู่กันทั้งบ้าน
ครับ
นั่นแหละเป็นนาทีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ตัวพี่เองด้วยแล้วก็เซอร์ไพรส์ครอบครัวด้วยครับ
โรงเรียนที่พี่สอบบรรจุ อยู่ไกลบ้านพี่ครับ
ถามว่าไกลไหมก็ชนแดนกับอำเภอเมืองเป็นเขตติดต่อเนาะแต่ว่าระยะทางจากโรงเรียนกับบ้านเราก็ประมาณ80 กิโล ถามว่าไกลเลยไหมก็ไม่ไกลเพราะเรามีรถส่วนตัวอยู่แล้ว แต่อย่างครอบครัวเราก็พอที่จะช่วยเหลือ support กันก็ พี่ก็มาอยู่ที่นี่เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่ก็กลับบ้านครับก็ถือว่าไม่ไกล
บุคลากรในโรงเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับพี่
ดีครับน่ารัก เป็นกันเอง ชาวบ้านที่นี่ รวมถึงครูบาอาจารย์และเด็กนักเรียนที่นี่ อัธยาศัยดี มีน้ำใจถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับขนาดตากล้องที่ถืออยู่ด้วยกันเนี่ยเป็นนักศึกษาฝึกสอนของที่นี่น้ำหนัก
พี่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นเช่นครูอื่นๆหรือนักเรียนยากไหมครับ
ถามว่ายากไหมโดยความที่เราเป็นนักศึกษาอยู่แล้วนะครับมันเป็นการนันทนาการเราสนุกสนาน การปรับตัวไม่ยากครับเพราะว่าอย่างที่บอกในข้างต้นว่า คนที่นี่เป็นกันเอง
ครับ
นักเรียนก็นิสัยดีมารยาทดี เข้ากันได้ง่าย ปรับตัวไม่กี่วันเอง 2-3 วันนี่ก็ไหลลื่นครับ
สิ่งที่พี่อยากบอกกับพละศึกษารุ่นน้อง
ถ้าอยากบอกกับรุ่นน้อง ก็ขอเป็นการแนะนำดีกว่า ว่า จะจบแล้ว หรือคนที่เพิ่งเริ่มเข้ามาศึกษาที่สถาบันนี้นะครับให้ตั้งใจเรียน เรียนให้จบ จบแบบมีคุณภาพนะครับ จบแบบมีคุณภาพคือจบแล้วให้สอบติดเลย สอบติดคนแรกเลย จะดีมากแล้วอย่างที่อยากจะแนะนำคือ หนังสือมีไว้หาความรู้ อย่าวางมันไว้เฉยๆนะครับ
ผมก็ขอขอบคุณพี่ฮุนเซนมากๆครับที่เสียสละเวลาให้พวกผม ได้มาสัมภาษณ์
ยินดี
ของ พี่เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับพวกผมมากๆเลยนะครับ
ครับยินดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่
ครับ